สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Sharing Closet Channel อีกครั้งหนึงแล้วนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็มีกางเกงมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ยังไม่เคยรีวิวเลยนะครับ รุ่นนี้อ่าแต่ก็เคยอาจจะเคยผ่านตามาบ้างแล้วนะครับ พอดีวันนี้ได้กางเกงที่สภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ มากๆเลยนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นอ่าห้าศูนย์ห้านะครับอ่า อี พี นี้จะเป็น ห้าศูนย์ห้า นะครับ หมึกแดงก้านดำนะครับผมอ่า ห้าศูนย์ห้า หมึกแดงก้านดำอ่าป้าย Red Tab นะครับผม ตัวนี้ Made in USA ครับอ่าก็อ่าห้าศูนย์ห้า เนี่ยเราก็ Made in USA เนี่ยเราก็เคยอ่าทำรีวิวไปแล้วเนาะแต่ตัวนั้นน่าจะเป็น Orange Tab อ่าตัวนี้ก็จะเป็นอ่า Red Tab มานะครับผมก็แล้วก็เป็นหมึกแดงก้านดำด้วย ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยหมึกแดงก้านดำเนี่ยค่อนข้างในสภาพสมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากแล้วเหมือนกันเนาะราคาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็น ห้าศูนย์หนึ่ง หมึกแดงก้านดำสภาพแบบนี้นี่คือโอ้โห ตอนนี้นี่คือไปไกลแล้วนะครับผมก็ ตัวนี้ ห้าศูนย์ห้า นะครับผมก็ สวยยิ่งหย่อนไม่แพ้กว่า ห้าศูนย์หนึ่ง เหมือนกันนะครับผมซึ่งผมก็คิดว่าเอ้ยมันสวยดีแล้วก็อ่า ดีอ่าน่าใส่พอๆกับ ห้าศูนย์หนึ่ง นั่นแหละ ก็เลยอยากจะมาแบ่งเพื่อนๆชมนะครับผมก็อ่ะพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มกันจากป้ายด้านหลังเอวนะครับอ่ะขอโทษครับ อ่าป้ายด้านหลังเอวนะครับ อ่า ป้ายประเก็นกระดาษประเก็นแข็งๆแบบนี้นะครับ มีตัวเลข ห้าศูนย์ห้า แบบนี้ครับ อ่าตัวนี้ไซส์ สามสิบสี่ ยาว สามสิบสี่ นะครับ ป้ายยังอยู่ครบเลยนะครับ บาร์โค้ดตัวนี้ครับ ห้าศูนย์ห้า รหัสผ้า ศูนย์สองหนึ่งเจ็ด ศูนย์สองหนึ่งเจ็ด ก็คือเป็นผ้าที่ ผ้ายีนเข้มที่ไม่หดแล้วนะครับผมหรือจะหดก็หดค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับ อ่าป้าย Flasher ก็ยังอยู่ครบนะครับ ตัวนี้อ่ามีป้าย Red Bat Wing นะครับ มีคำว่า Levi's นะครับผม Regular Fit ขาตรงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Cotton ครับตัวนี้อ่า Original Red Tab นะครับ ห้าศูนย์ห้า Jeans อ่าถ้ามองเข้าไป อ่าจะมีโลโก้ของ Levi's อยู่ด้านในนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นอ่าม้าสองตัวดึงกางเกงยีนอยู่ด้านในอ่าอย่างนี้นะครับ อ่าตอนนี้นะครับก็จะเป็นอ่า ป้าย ticket นะครับ อ่าเขาก็จะบอกตัวนี้ผมไม่อ่านแล้วเนาะนี่ก็คือ for over หนึ่งร้อยสามสิบห้า year ก็เขาก็จะบอกเกี่ยวกับอ่านั่นแหละ เหมือนว่า อ่าการันตีคุณภาพของเขาว่าผลิตมาอย่างยาวนานแบบมีคุณภาพอะไรประมาณนี้เนาะอ่าโอเคครับ ป้ายตัวนี้จะเป็นป้าย Red Tab นะครับ Red Tab ปักด้วยด้ายสีขาวนะครับ สองด้านแบบนี้ อ่าเป็น bar tag แบบนี้ครับ มุมกระเป๋า โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นๆกัน เริ่มจากด้านหน้านะครับผมก็กางเกงตัวนี้ก็เป็นกางเกงห้าศูนย์ห้าเนาะก็จะเป็นกางเกงซิปนะครับโดยมีกระดุมเม็ดบนหนึ่งเม็ดจะเป็นสีทองแดงแบบนี้ครับ อ่าสีดำๆทองแดงแบบนี้อย่างที่ผมบอกเนาะหมึกแดงตัวนี้เป็นก้านดำนะครับกางเกงหมึกแดงไม่ใช่ก้านดำก็มีนะครับผมแต่ตัวนี้เป็นก้านดำนะครับ อ่านี่ครับกระดุม นี่ครับซิปกางเกงตัวนี้เป็นซิปทองเหลืองนะครับ ข้างหน้าก็จะมีโลโก้อ่า Red Bat เป็นโลโก้ Batwing นะครับแล้วก็เป็นคำว่า Levi's นะครับ เป็นซิปทองเหลืองนะครับ อ่า เย็บเป้าแบบนี้นะครับไม่มีเย็บย้ำนะครับรีเวทกางเกงรีเวทก็เป็นกางเกงรีเวททองแดงแบบนี้ครับ อ่า L จุด S จุด and C O จุด S จุด F แบบนี้นะครับ อ่า อ่ากางเกงตัวนี้ต่อกระดุมเบอร์ห้าสามสองนะครับแบบนี้ครับอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับตัวนี้ต่อไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ก็เห็นว่าเป็นเลขห้าเลขสามแล้วก็เลขสองนะครับผมสันกระดุมก้านดำจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ นี่ครับตรงจานกระดุม ขอบขอบเป็นเหลี่ยม เห็นได้ชัดนะครับ นี่ครับรังดุมก็เป็นแบบนี้ หลังซิปเดี๋ยวเราไปดูหลังซิปกันหน่อยนะครับ อ่าหลังซิปนะครับก็จะเป็นตอกย่อ วาย เค เค นะครับแล้วก็มีคำว่า ยู เอส เอ สี่สิบห้า แบบนี้นะครับ หมุดย้ำรีเวทนี่ครับหมุดย้ำรีเวทจะเป็นสีขาวๆแบบนี้ นี่ครับมีตัวอักษรย่อนะครับผมแล้วก็เป็นหมุดขาวๆมีก้นหอยแบบนี้นะครับตรงยุคแบบนี้เราจะเจอในช่วงยุคปลายแปดสิบถึงต้นเก้าสิบนะครับ ครับ care tag แบบ Red Batwing แบบนี้นะครับ เอวสามสิบสี่ยาวสามสิบสี่ตรงกับป้ายนะครับ Made in ยู เอส เอ Care on Reverse นี่นะครับก็อย่างที่เราบอกเนาะกระดุมก็ อ่าเบอร์ ห้าสามสอง อ่านี่ครับเบอร์ห้าสามสองตรงกันนะตรงกับ care tag ห้าสามสองนะครับผม เดือนปีผลิตอ่าตัวนี้ก็จะเป็นเดือนสองปีเก้าสิบนะครับอ่าตัวนี้ก็อย่างที่บอกแหละว่าหมึกแดงก้านดำเราจะเจอในช่วงปลายแปดสิบถึงต้นเก้าสิบเนาะตัวนี้ก็ตรงนะเดือนสองปีเก้าสิบ อ่ารุ่นห้าศูนย์ห้ารหัสผ้าศูนย์สองหนึ่งเจ็ดนะครับ ในส่วนของขากางเกงนะครับ กางเกงตัวนี้จะไม่ใช่ตะเข็บแบะนะครับ จะเป็นตะเข็บ อ่าเขาเรียกว่าอะไร overlock นะครับ overlocking แบบนี้นะครับ เป็นตะเข็บ รวมแบบนี้นะครับ พับรวมไม่ใช่แบะออกแบบห้าศูนย์หนึ่งนะ อ่าครับผม ด้านในก็จะเย็บด้วยด้ายลูกโซ่สองเส้นแบบนี้ครับ ตะเข็บขาด้านใน นี่ครับ อ่าแบบนี้ นี่ครับผมนี่ตะเข็บขา ด้าน การเย็บนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกางเกงช่วง เก้าสิบ นะ การเย็บก็จะเป็นด้วยด้ายเส้นเดียวแล้วนะครับ แบบนี้ไม่ใช่ลูกโซ่นะ อันนี้ขาเดิมเลยนะครับเนี่ย ขาเดิมๆนะครับ อันนี้ก็จะถ่ายให้ดูทั้งตัวนะครับ กางเกงตัวนี้ยังแบบโอ้โหความยาวเดิมนะครับ ยาวมากๆ ยาวมากๆเลยนะครับ ไม่มีสายวัดนะครับจะวัดให้ดู ขาเดิมๆ แบบนี้นะครับ เข้มมาก เดิม เดิมจริงๆครับ เดิมทั้งตัว โอเคครับ ก็รวมๆก็คงจะประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ยังมีกางเกงอีกหลายๆตัวเลยช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลานะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกัน ยังมีกางเกงมีรองเท้าให้ชมอีกครับผม <laughs> อ่าครับผมแล้วยังไงเราก็พบกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับผม บ๊ายบาย